สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกันในโปรแกรม Firefox <laughs> กันอีกวันนะครับ กับการเปิดตัวการ์ดเซตใหม่ของ Legend of Runeterra นะครับ น่าจะเปิดตัวแล้วแหละ มาดูพร้อมกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ฮึบ มาสักที Nasus Nasus มาแล้วโว้ย แล้ววันนี้เปิดตัวกี่ใบเนี่ย แต่ทำไมวันนี้แม่งเปิดตัว สิบสี่ ใบ โอ้โห เมตตากูถือไอออนกูตัดคลิปไม่ทันแล้ว อ่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มดูกันที่ในส่วนของคลิปเปิดตัวของ Nasus กันก่อนเลยดีกว่าครับ
I walk through the ages. The cycle begins anew.
เงื่อนไขการ level up คล้ายๆกับที่ผมคิดไว้จริงๆด้วย
What good comes of mortal greed? Punishment if I serve as an example.
เฮ้ย น่าสนใจ
Judgment awaits. Through death, we grow in power.
นี่ไง สติล สติ skill ประจำตัว Nasus อย่างที่คิดจริงๆด้วย
The expanse of eternity stretched out before me.
โอ้โห เอฟเฟกต์ level up การ์ดเซตชุดนี้นี่แบบ
Your spirit is hollow.
เออ มีร่างสามให้ดูไหนดูเลเวล สามดิ
The sun disk rises and the cycle is complete. The wheel never stops turning.
อืม กด ulti Nasus
Return to dust.
Fearsome Spell Shield เช็ดเค
I am eternity.
มันทำอะไรได้ว่าอ่านไม่ทัน
Towards the sun.
ช่าขนลุกสู้เลย ให้ตายเถอะ Nasus สุดยอด โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแชมเปี้ยน Nasus กันก่อนเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว คลิปจะได้ไม่ยาวเกินจะไม่เหนื่อยตัดนะครับ อา Nasus นะครับแชมเปี้ยน เป็นแชมเปี้ยน cost หก ได้ stat สอง สอง อ่าการที่มันค่าร่ายแพงขนาดนี้แล้ว stat มันน่าเกลียดขนาดนี้แสดงว่า skill มันต้องหนุน <laughs> มันต้องมีเอฟเฟกต์มี skill อะไรที่มันหนุนตัวมันแบบเต็มๆเลย เป็น fearsome ด้วยนะครับ เอฟเฟกต์ของ Nasus ก็คือจะได้รับบวกหนึ่งบวกหนึ่งตามจำนวน unit ที่เราฆ่าในเกมนี้ เล่นกับ Shadow Eye Confirm นี่มันไม่เหมือน Death Winder ตรงที่ว่า unit เราตายนะครับ เราต้อง slay ด้วย เพราะงั้นเราต้องเล่นกับเอ่อ Ravenous Butcher เนาะหรือไม่ก็เล่นกับ Grim Beyond เล่น deck Undying เออ เป็นไปได้ไอ้พวกเนี้ยอันเนี้ยน่าสนใจเล่นกับ Gluttony อย่างเงี้ยเพื่อบวก stat ให้กับ Nasus เฉลี่ยฆ่า turn ละตัวก็น่าสนใจนะ น่าจะมีการ์ดที่ไว้ฆ่าตัวตายอยู่นะ ไม่งั้นมันทำให้ Nasus activate effect อะยากไปหน่อยนะ บางที ทีนี้เงื่อนไขการ level up Nasus นะครับ ตี สิบ damage ขึ้นไป คล้ายๆกับการเก็บ stack ของ Nasus นั่นแหละครับ ค่อยๆเก็บ stack ไปเรื่อยๆ แล้วก็ stack ถึงก็ level up ทีนี้มาที่ Nasus level สองอ้อลืมไป Nasus เป็น Ascent เหมือน Renekton นะครับ Nasus level สอง cost หกได้ สาม สาม บวกเลือดกับ damage มา หนึ่ง แล้วก็เป็น fearsome แถมด้วย spell shield ผมชอบตรงนี้แหละได้ spell shield ด้วย ไอตัวอย่างเงี้ยมันต้องมีเอฟเฟกต์อย่างนี้ แต่เสี่ยงโดน nerf นะแบบเนี้ยเอฟเฟกต์ Nasus level สอง ก็คือ สองบรรทัดแรกจะเหมือนเดิมนะครับ จะบวกหนึ่งบวกหนึ่งตามจำนวน unit ที่เราฆ่าไปในเกมนี้ เดี๋ยวนะ มันไม่ได้นับเฉพาะ unit ฝั่งเรา มันหมายถึงว่าเราฆ่าทั้งฝั่งเราและศัตรูไปเท่าไหร่เนาะว้าว เก็บง่ายกว่าเดเวนเดอร์อีก ลงง่ายกว่าเดเวนเดอร์ด้วย ว้าว ว้าว แล้วทีนี้คือลด damage ศัตรูลง หนึ่ง เอาเอฟเฟกเป็น skill แก่ของ Nasus เลย โอเค คล้ายๆกับที่ผมเดาเอาไว้ ทำให้ศัตรูกระจอกลง แล้วมันบอกว่า enemy ด้วยนะ ก็คือเหมือนกับว่าศัตรูลง unit ตัวไหนมา มันก็ถูกลด damage เลยลง หนึ่ง ถามว่าแรงไหม ผมว่ามีผลเยอะนะ เพราะหนึ่ง damage ก็ตัดสินได้แล้วว่าจะฆ่า unit ตัวนั้นตัวนี้ได้ไหม หรือจะตีบ้านแตกได้ไหม ผมว่าดีพอสมควรเลยอะแล้วเป็น fearsome ด้วย เออ แล้วคือ Nasus มันเป็น fearsome ด้วย มันทำให้แบบว่าเราตัวสาม damage เดิมอะมันจะบล็อก Nasus ไม่ได้เลย ชอบอะผมผมชอบมากเลยตัวเนี้ยเห็นเห็นแล้วแบบว้าวเลยแบบอยากเล่นน่ะ ทีนี้วิธีการ level up Nasus ให้กลายเป็น level สาม ก็เหมือนกับ Renekton นะครับ ก็คือต้อง restore Sun Disc ทีนี้เรามาดูที่เอฟเฟกของ level สาม มันเป็น cost หก stat สิบ สิบ สองบรรทัดแรกเหมือนเดิมก็คือจะได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งตามจำนวน unit ที่เราฆ่าไปในเกมนี้เอฟเฟกเพิ่มเติมก็คือจะลด damage ศัตรู สาม ทุกตัวที่ศัตรูลงมา ไม่ว่าจะลงมาเมื่อไหร่ก็ตาม ขอแค่มันอยู่บนบอร์ด มันจะโดนลด damage สาม ซึ่งหมายความว่าเราเอามาเล่นกับ deck fearsome ได้ เอาจริงมีอะไรที่สนับสนุนการเล่นกับ deck fearsome สองอย่างแล้วนะครับ ก็คือการ์ดเซตของ Renekton อะที่เป็นลด damage อะเอออันนั้นนะก็เอามาเล่นคู่กับ Nasus ได้เหมือนกัน ชอบอะแบบชอบมากเลยอะตอนนี้แบบเริ่มสองจิตสองใจแล้วว่าอยากเล่น deck อะไรก่อนวันนั้นที่เปิดตัวลิซันดาก็รู้สึกว่าอยากเล่นลิซันดาก่อนแต่ตอนนี้ชักรู้สึกอยากเล่น Nasus มากกว่าแล้วอะ การ์ดใบที่สองนะครับอ่าใบถัดจาก Nasus ก็คือเป็น spell ประจำตัวของ Nasus นะครับ เป็น spell cost ห้า เป็น Slow Siphoning Strike น่าจะเป็น skill หนึ่งของ Nasus ในเกม LOL นะครับเอฟเฟกก็คือ unit ฝั่งเราจะตี unit ศัตรู ถ้าศัตรูตายจะให้ stat แชมเปี้ยนฝั่งเราที่อยู่ในทุกๆที่ไม่ว่าจะบนมือใน deck บนบอร์ดในสุสานบวกสองบวกสองพิจารณาจาก cost ห้า cost ห้า เยอะไปไหม ผมว่าไม่เยอะนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ strike มันไม่เหมือน Single Combat ที่ strike each other คือตีกันเอง แต่อันนี้มันคือเราฟาดเปรี้ยงไปเฉยๆเลย ถ้าแบบนี้ผมว่าโอเคสมเหตุสมผลนะ นึกสภาพเราเอา Abomination ฟาดไปเงี้ยสี่ damage เก็บตัวบางๆได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลยอะ่ะ ดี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 การ์ดใบนี้ดี น่าสนใจ น่าใส่ น่าเล่น ติดอย่างเดียวก็คือมันจะเปลืองที่เกินไปไหมด้วย cost ที่มันเยอะ แล้วคือเราในสไตล์ Nasus เนี่ยน่าจะต้องเล่น control ไม่น่าจะเหมือนที่ผมเอามาเล่นแบบ deck เดฮูเอนเดอร์ aggro ถามว่าเป็นไปได้ไหม มีความเป็นไปได้เฉยๆ แต่ต้องลองดูก่อนว่าจะเป็นยังไงครับ อีกอันหนึ่งคือ base stat มันสูงกว่าเดฮูเอนเดอร์ด้วย Nasus แล้วก็ลงง่ายกว่า แค่ว่าไม่มีตีทะลุเป็น fearsome กับ spell shield มาดู unit ตัวต่อไป Backside Reaper เป็น unit cost หนึ่งได้ หนึ่ง สอง stat value ด้วยนะ แล้ว cost หนึ่งเอามาใช้เล่นต้นเกมได้ เป็น fearsome effect ก็คือถ้าเราฆ่า unit จะ grant ไอตัวเนี้ยให้ stat ตัวนี้แบบถาวรบวก หนึ่ง ก็คือเป็นตัวฟาร์มบวกไปเรื่อยๆ นึกถึงอ่า Ballistic Bot Ballistic Bot ต้องใช้ spell ยิง แล้วจะ grant บวก damage ใช่ไหมด้วยความสามารถ Augment ไอตัวนี้คือถ้าเราฆ่า unit ไอตัวนี้ก็จะได้ stat บวก หนึ่ง ไปเรื่อยๆ อืม ก็เป็นการ์ดใน context คล้ายๆกับ Green Gale ที่มันใส่ barrier แล้วมันบวก damage เรื่อยๆอะทำนองนั้น ก็เป็นตัวที่สนับสนุนการเล่นกับตัว Nasus ดีเอฟเฟกมันคือคือกันสอดคล้องกันก็โอเค ใส่ได้ถ้าเล่น deck Nasus อ่ะ ตัวต่อมา Rampaging Backside unit cost ห้า ได้ stat สี่ หก stat value ด้วยนะ เป็น Overwhelm Play เมื่อเราลงการ์ดใบนี้จากบนมือลงไป ถ้าเราได้ฆ่า unit สี่ ตัวขึ้นไปในเกมนี้ศัตรูกับไอ้เจ้าตัวนี้จะฟาดกัน จะฟาดกันในทีก็เหมือนแบบอ่า spell single combat นะครับ จะฟาดกันเอง มันอึด มันตีค่อนข้างแรงเคลียร์ unit ได้ในระดับหนึ่ง ก็โอเคนะ แต่ว่าผมแอบรู้สึกว่ามันอาจจะแพงไปหน่อยอะคือมันอึดก็จริงแต่ว่ามันแพงไปหน่อยอะไม่แน่ใจแฮะว่าจะใส่ดีไหม ผมมองว่าถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้เราใส่พวก unit Shadow Isles เพื่อสนับสนุนเอฟเฟกของ Nasus หรือของ Backside Reaper ผมว่า work กว่าตัวนี้อาจจะไม่ใส่ครับ อาจจะไม่ใส่ การ์ดข้างๆ ก็เป็น skill ของไอ้ Rampaging Backside นะครับ อ่ะ ผ่านไปเลย ทีนี้การ์ดใบต่อมาเป็น unit cost แปดนะครับ cost แปด ได้ แปด ห้า ตีโคตรแรงแต่เลือดน้อยไปหน่อยอ่า Sanctum Conservation เป็น unit fearsome ด้วยเอฟเฟกคือเมื่อเราเล่นการ์ดใบนี้จากบนมือ แล้วถ้าเราได้ฆ่า unit สิบสาม ตัวขึ้นไปในเกมนี้ จะฆ่า follower ของศัตรูทั้งหมด แล้วก็ summon ไอตัวนี้ออกมาอีกตัวหนึ่ง เชี่ย ก็เท่ากับว่า turn แปด เราจะได้ตัวที่มี damage แปด สองตัว กับบอร์ดศัตรูที่ไม่เหลือ follower แล้ว ปิดเกมได้เลยนะเนี่ย ว้าว ตอน turn แปดหรอ แต่ไม่รู้มันจะได้จะได้ใช้จริงไหมอะแต่แต่ผมว่าแรงนะ ใส่เป็น tech card ใบหนึ่งอะผมว่าน่าสนใจอยู่ ถึงเลือดมันจะน้อยแต่มันตีใครก็ตายอะ <laughs> ชอบชอบชอบเออใบนี้อาจจะใส่สักใบหนึ่งอาจจะใส่ใบหนึ่งเป็น tech card ไปนะครับเวลาเล่น ไปไปดูกันต่อดีกว่า ใบต่อมา อ่ะ เป็น Conservator Judgment เป็น skill ของไอ unit ตัวเมื่อกี้นะครับ ข้ามไป spell ใบต่อมา Spirit Fire เป็น spell Burst cost เจ็ดนะครับ เอฟเฟกของมันก็คือเลือกศัตรูตัวหนึ่งลด damage มัน สอง แล้วก็ใส่เอฟเฟกเข้าไปให้ศัตรู ตอนจบรอบจะทำ damage สอง ใส่ตัวเองใน turn นี้ ผมว่าใบนี้ใช้ยากเกินไปอ่ะ คือมันมันลด damage ศัตรูสองใช่ไหมตอนจบรอบศัตรูมันจะทำ damage ใส่ตัวเองสอง แต่มันได้แค่รอบเดียวไง ถ้ามันถาวรเหมือนกับว่ามันค่อยๆฆ่าตัวตายไปเรื่อยๆเงี้ย มันก็มันก็น่าสนใจอยู่หรอก แต่ว่ามันแค่ turn เดียวแล้ว cost มันตั้งเจ็ดอ่ะ ผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ คือสถานการณ์เดียวที่ผมคิดได้ก็คือเหมือนกับว่าแชมเปี้ยนเขาเลือดเหลือสองอ่ะ เออ แล้วเราก็ใส่โยนใบนี้ใส่แชมเปี้ยนเขาไปอ่ะ ที่มันไม่น่าใช้เพราะว่ามัน cost เจ็ดเนี่ยแหละครับ มันมันแพงมากเลยอ่ะ เมื่อเทียบกับสิ่งที่มันทำได้อ่ะ ในไอเดียผมนะ แต่ว่าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ cost ขนาดนี้มันอาจจะขี้โกงก็ได้นะ เพราะว่าเอามาใช้แบบฆ่า unit แบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้เลยอ่ะ ทีนี้ใบต่อมาเป็น Spell Slow Cost ศูนย์ Rite of Calling อ่าเอฟเฟกของมันก็คือฆ่า unit ฝั่งเรา หรือทำลาย mana gem ของเรา หนึ่ง เม็ดเพื่อจั่วแชมเปี้ยน เป็นการ์ดจั่วแชมเปี้ยน cost ศูนย์เป็นผมผมใส่ใส่ สอง ใบ เพราะว่าเวลาผมเล่น deck Nasus เนี่ยมันผมจะ reference จาก deck เดฮูเอนเดอร์นะ มันจะมีปัญหาหนึ่งก็คือเวลาที่ผมจั่วไม่ได้เดฮูเอนเดอร์หรือต่อให้ผมใช้ไอ้เจ้านี่ บางทีเนี่ยต่อให้ผมใช้ Stalking Shadow แล้วเนี่ยเดฮูเอนเดอร์มันก็ไม่มา แล้วผมก็ไม่มีอะไรปิดเกม เขาก็โถมผมตายได้เนี่ย แต่ว่าใบเนี้ยมันเป็นการจั่วแชมเปี้ยน แต่ว่าทีนี้ถ้าเราเล่น Nasus ก็สมมติผมเล่น Nasus คู่อีลิสถ้าจั่วได้อีลิสขึ้นมามันก็จะกำหมัดหน่อยๆนะ <laughs> แต่โอเคครับใบนี้เป็นการจั่วแชมเปี้ยน cost ศูนย์ด้วยนะ คือมันไม่ มันไม่น่า deny มันไม่น่า Nopeify อ่ะ คือมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ว่าถ้าเราเจอ deck ไอโอเนียเนี่ย เราใช้ไอใบเนี้ยเป็นตัวล่อ deny ตัวล่อ Nopeify ได้ คือถ้าแบบเขาไม่อยากให้เราได้แชมเปี้ยนเขาก็ใช้ไป แต่แบบถ้าเราสมมุติเราเราวางแผนแล้วว่าแบบว่าเรามีอะไรเล่นแล้วเราแค่ลงใบนี้ไป เพื่อล่อให้เขาใช้ deny เนี้ยก็อาจจะ work ล่อ deny เขาได้เป็นอะไรที่ประเสริฐครับ เราจะได้มี เราจะได้แบบว่าไม่ใช้ atrocity แล้วไม่โดนเขาสวน หรือถ้าเขา deny ทิ้ง เราก็เตรียมบนมือเราไปแล้วว่าอ่ะเราลงไอ้นี่ต่อเราลงไอ้นี่ต่ออะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันใบนี้ดีการ์ดเซตเนี้ยดีดี อ่ะ การ์ดใบต่อมาครับ Weight of Judgment นะครับ เป็น Spell Slow Cost สี่ เอฟเฟกของมันก็คือจะทำ damage สอง ใส่แชมเปี้ยน หรือ เจ็ด ใส่ follower ไอใบเนี้ยเนี่ยอีใบเนี้ยมันดีกว่า Spirit Fire อีก เนี่ย คือถ้าบอกว่าไอเนี่ยประมาณหก damage นะ ผมจะไม่แปลกใจเลยแต่แบบ Spirit Fire ทำไมมึง cost เจ็ดวะ แต่แบบเนี่ย Weight of Judgment cost สี่ฮัลโหล ยิงเจ็ดใส่ follower สิ่งเดียวที่ฆ่าไม่ได้คือไอ้พวกเลือดแปดอะก็แบบ Mind Splitter เงี้ยนี่ไอ้พวกที่ฆ่าไม่ได้มีแต่แบบเนี่ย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 ไอ้พวกเนี้ยเนี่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 ย She Who Wanders Dreadway ฆ่าได้เกือบหมดเลยเนี่ยเนี่ย Brightsteel Protector ฆ่าไม่ได้ เรือสเวนยิงฆ่าไม่ได้ Infinite Fire Nifter ไม่ได้เทียน่าฆ่าไม่ได้ส่วนที่เหลือนี่คือฆ่าได้หมดเลย คือมันจะฆ่าได้ทุกตัวในเกมแล้ว follower อ่ะแล้วดูมึงคอร์ดแค่สี่โคตรคุ้ม ใส่ใส่ไปเหอะใบเนี้ยโคตรดีเลย น่าจะโดน nerf อีใบเนี้ยผมว่าโดน nerf แน่ๆแรงเกิน น่าจะลดแบบ damage ที่ทำใส่ follower สักนิดหนึ่งอะครับผมว่า อ่ะ ทีนี้ใบสุดท้ายของเซตในวันนี้นะครับ ก็คืออ่า Ruinous Path นะครับ เป็น Spell Slow cost สอง เอฟเฟกก็คือจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ในรอบนี้ถ้าเราได้ฆ่า unit จะดูดเลือด สอง จาก Nexus ศัตรู อีเนี่ยก็น่าใส่ เป็นการ์ดจั่ว แล้วก็เป็นดูดเลือดจาก Nexus ศัตรูด้วย นึกถึง Unspeakable Horror เวอร์ชันเวอร์ชันที่แบบว่าทำ damage ใส่บ้านศัตรูได้อย่างเดียวอ่ะเนี่ยเหมือน Unspeakable Horror เวอร์ชัน slow แล้วดูดเลือดจากบ้านศัตรูได้อย่างเดียวอ่ะ ก็เป็นเท่านี้สำหรับการ์ดเซต Nasus ผมเห็นแล้วผมชอบมาก คือผมเป็นแฟน deck Dehuender อยู่แล้วไง deck Dehuender เป็น deck ที่ผมชอบที่สุดในเกมอ่ะ แล้วคือตัว Nasus อ่ะมันหนุนอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้ผมมองอาจจะมองในมุมเดียวเลยนะ คือข้อแรกคือมันต้องเล่นกับ Shadow Eye เพราะว่ามันมีการ์ดที่แบบว่าสามารถฆ่าทั้ง unit ฝั่งเรา แล้วก็เรา trade แลกกับ unit ฝั่งศัตรูได้ด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วที่สำคัญคือมันยื้อเกมได้ เล่นให้บอร์ดกว้างได้ แต่ทีเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าอ่า keyword slay เนี่ย มันต้องแบบ kill เราต้อง kill เนาะด้วยการแบบ strike ทำให้ unit ฝั่งศัตรูตายด้วยฝีมือเราอะ่ะ เพราะงั้นไอ้พวก Ephemeral เนี่ยน่าจะไม่นับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับ deck Nasus วิธีการเล่นมันค่อนข้างตรงไปตรงมาอยู่แล้วเนาะแบบว่าสไตล์เดียวกับ deck Winder ตอนนี้ผมมองในมุมมองเดียว แต่ว่ามันก็อาจจะเอาไปประยุกต์กับ deck อื่นได้นะก็อย่างเล่นกับ deck Fearsome เงี้ยอ่ะ deck Fearsome ที่เล่นกับ Targon อ่ะไม่ได้ต้องเล่นกับอ่าเล่นกับ Shadow Eye เท่านั้นเล่น deck เป็นเป็นสไตล์ deck Fearsome ก็ได้ แล้วก็ใส่พวกการ์ดอ่า vulnerable กับลด damage ของจากที่มาจากเซต Renekton เข้าไปช่วย อันนี้ก็ยังได้นะครับอะไรประมาณนี้ แต่ Nasus เนี่ยอ่ะผมเห็นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ใช่ตัวที่รู้สึกว่าน่าอัพเลเวลสามขนาดนั้น อัพเลเวลสามมันแน่นอนมันได้ สิบ สิบ ครับ แต่ว่ามันก็แค่ลด damage ศัตรูสามแล้วก็มี fearsome มันจะมีช่องทางในการบล็อกได้ มันไม่ได้รุนแรงเหมือนในเรเน็กตันนะที่แบบว่าโจมตีไปแม่งกวาดใช้กวาดทำสอง damage ทั้งกระดานอะแล้วก็เอาไปบล็อกก็ทำสอง damage ทั้งกระดาน มันไม่ได้ดูมีความ lethal ขนาดนั้นอะเอาจริงแค่เลเวลสองก็พอแล้ว แถมอีกอย่างก็คือถ้าเราฆ่า unit ได้มากพอ Nasus แม่งจะกลายเป็นตัวที่น่ากลัวแบบ stat แม่งจะมากกว่า สิบ สิบ ด้วยซ้ำอะถ้าเราแบบเล่นได้เล่นดีจริงๆอะ โอเคครับสำหรับการเซต Nasus ผมว่าก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ วันพรุ่งนี้มันจะเป็น deck อะไรก็มาติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมนานาต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ